คุณผู้ชมทุกท่านครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านลงมาที่ชั้นสองของพระอุโบสถวัดสุทธิวรารามหลังจากที่เราชื่นชมชั้นสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับกราบนมัสการเป็นที่เรียบร้อยสวดมนต์กันนิดหน่อยเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เดินลงมาที่ชั้นสองของพระอุโบสถหลังจากที่ก้าวเท้าเข้ามาในพระอุโบสถชั้นที่สองนะครับสิ่งที่สะดุดตานั่นคือชุดโต๊ะหมู่บูชาที่ฝังมุกเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับเลอค่าและทรงคุณค่ามากๆนะครับและก็ยังมีพระพุทธรูปนะครับฐานนี่ไม่ทราบว่าจะเป็นหินอ่อนหรือว่าหยกกันแน่นะครับแต่ว่าสวยสดงดงามมากๆคุณผู้ชมนะครับและก็มีพระพุทธรูปผมคิดว่าน่าจะเป็นพระพุทธรูปหยกแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นหยกหรือว่าเป็นหินอ่อนกันแน่นะครับหากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านไว้ในโอกาสนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปศึกษาข้อมูลอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมนะครับสวยสดงดงามมากๆคุณผู้ชมนะครับและมีความรู้สึกว่าสบายใจเย็นชื่นใจนะครับเมื่อมองชุดโต๊ะหมู่บูชาและมองขึ้นไปหาองค์พระประธานที่เรียงเป็นชั้นเป็นระดับอยู่ทำให้ความรู้สึกของเรารู้สึกเบาสบายเมื่อมีโอกาสได้เข้ามากราบนมัสการองค์พระประธานที่วัดสุทธิวรารามริมถนนเจริญกรุง